บทที่8เหมือนมารดาผู้ให้เกิด เมื่อพระศาสดาตรัสเล่าบุพกรรมหรือปุเพปนิธานของพระอัครสาวกจบลงแล้ว ท่านทั้งสองได้กราบทูลเรื่องปัจจุบันของตนตั้งแต่ต้นจนถึงเรื่องที่ชักชวนท่านสัญชัยมาเฝ้าพระตถาคตเจ้า แต่ท่านสัญชัยไม่ยอมมา อ้างว่าไม่สมควรเป็นศิษย์ของใครอีกแล้ว ท่านสัญชัยบอกว่า ไปเถิดคนฉลาดฉลาดจงไปสำนักของพระสมณโคดม ส่วนคนโง่โง่จงอยู่ในสำนักของเรา เพราะในโลกนี้คนโง่มีมากกว่าคนฉลาด แม้ข้าพระองค์ทั้งสองจะกราบเรียนว่า ลัทธิของท่านอาจารย์ไม่มีสาระแล้วไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันเถิด ท่านอาจารย์สัญชัยก็หาฟังไม่ พระตถาคตเจ้าทรงสดับคำของอัครสาวกแล้วตรัสว่า สัญชัยยึดมั่นสิ่งที่ไม่มีสาระว่ามีสาระ และเห็นสิ่งที่มีสาระว่าไม่มีสาระ เพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นเหตุเป็นปัจจัย ส่วนเธอทั้งสองเห็นตรงตามเป็นจริง เพราะความที่เธอเป็นบัณฑิต ดังนี้แล้วตรัสย้ำอีกว่า ชนใดเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ คนพวกนั้นมีความดำริผิดเป็นทางดำเนิน ย่อมไม่ประสบสิ่งอันเป็นสาระ ส่วนชนใดเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ คนพวกนั้นมีความดำริชอบ เป็นทางดำเนินย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระ พระราดา ก็อะไรเล่าคือสิ่งที่ไม่เป็นสาระ อะไรคือสิ่งที่เป็นสาระ ตอบตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา สิ่งใดก็ตามอันเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนบีบคั้น เป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านเอาใจไว้ไม่อยู่ทำให้จิตเตลิด เป็นไปเพื่อความหลงงมงายมืดมน เป็นไปเพื่อความติดพันยึดมั่น สิ่งทำนองนั่นแหละเป็นอสาระ ส่วนสิ่งใดก็ตามอันเป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียนบีบคั้น เป็นไปเพื่อความสงบระงับแห่งดวงจิต เป็นไปเพื่อปัญญาเห็นแจ้ง เป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่นด้วยอุปาทานคือเป็นไปเพื่อความหลุดพ้น สิ่งนั้นหรือสิ่งทำนองนั้นเรียกว่ามีสาระ คนส่วนมากอาศัยความดำริผิดหรือมิจฉาสังกัปปะ จึงเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ แล้วหมกมุ่นอยู่พัวพันอยู่จมอยู่ในสิ่งอันไม่เป็นสาระนั้น มีหนำซ้ำยังนึกดูหมิ่นผู้ที่กำลังศึกษาปฏิบัติอยู่ซึ่งสิ่งอันเป็นสาระ ว่าขวนขวายในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ เมื่อเป็นดังนี้เขาจึงไม่มีโอกาสประสบสิ่งอันเป็นสาระได้ เพราะได้สมาทานมิจฉาทิฏฐิไว้เต็มที่ ดูก่อนท่านผู้แสวงหาสาระ กล่าวโดยย่อ อกุศลธรรมทั้งปวงเป็นอาสาระ กุศลธรรมทั้งปวงเป็นสาระ สิ่งที่ทำให้จิตใจต่ำเป็นอาสาระ สิ่งที่ทำให้ใจสูงเป็นสาระ คนดีเป็นสาระคนชั่วเป็นอาสาระ ท่านผู้แสวงสัจจะ คนส่วนมากอยากเป็นคนดีอยากทำดีและอยากได้ดี แต่ที่ทำต่างๆกันไปก็เพราะความเห็นในเรื่องความดีไม่ตรงกัน บางคนเห็นผิดไปเห็นชั่วเป็นดีเมื่อทำเข้าจึงชั่ว ผลออกมาเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน บางคนเห็นดีเป็นชั่วจึงเว้นสิ่งที่ควรทำไม่ได้ทำความดี บางคนเห็นดีเป็นดีเห็นชั่วเป็นชั่ว มีความเห็นถูกดำริถูกจึงทำถูกพูดถูก ผลออกมาเป็นความสุขความเจริญความเย็นใจ โดยนัยยะดังกล่าวมา บุคคลจึงควรปรับความเห็นและความคิดของตนให้ถูกให้ตรง ก็จะดำเนินชีวิตไปในทางถูกทางตรง เขาย่อมพบสิ่งที่เป็นสาระเพราะมีความเห็นถูกคิดถูกนั้นเป็นประทีปส่องทาง ส่วนผู้ที่มีความคิดความเห็นไม่ตรงย่อมมีแต่โทษทุกข์เป็นผล ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นสิ่งอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้กุศลที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น ที่เกิดแล้วเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นเหมือนมิจฉาทิฏฐินี้เลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลมีความเห็นผิด อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น อกุศลธรรมที่เกิดแล้วย่อมเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น เกิดแล้วเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นเหมือนสัมมาทิฏฐินี่เลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลมีความเห็นชอบ กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น อันหนึ่ง มิจฉาทิฏฐิทำให้สัตว์ทั้งหลายต้องตกนรก ส่วนสัมมาทิฏฐิทำให้สัตว์ทั้งหลายบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเกิดมาเพื่อความฉิบหายวอดวายเพื่อโทษทุกข์แก่คนมาก ส่วนผู้เป็นสัมมาทิฏฐิเกิดมาเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนมาก เพราะทำให้คนทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรมของสัตบุรุษ ภิกษุทั้งหลาย กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมของบุคคลผู้มีความเห็นผิด ย่อมเป็นไปเพื่อผลอันไม่น่าปรารถนาไม่น่าชอบใจไม่เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อทุกข์เพราะเหตุไร เพราะทิฏฐินั้นเลวทราม ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมล็ดสะเดาก็ดีเมล็ดบวบขมก็ดีเมล็ดน้ำเต้าขมก็ดีที่บุคคลหมกไว้ในดินอันชุ่มชื้น รสดินรสน้ำที่มันดูดซึมเข้าไปทั้งหมดย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นของขมเพื่อเผ็ดร้อนเพื่อไม่น่ายินดีข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะพืชเลวฉันใด ภิกษุทั้งหลาย กายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดีของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิก็ฉันนั้น เป็นไปเพื่อผลที่ไม่น่าปรารถนาเพราะความเห็นของเขาเลวทราม เจตนาก็ตามความปรารถนาก็ตามความตั้งใจก็ตาม มีผลที่ไม่น่าปรารถนาไปด้วยเพราะเกิดจากทิฏฐิอันเลวทราม ภิกษุทั้งหลาย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเจตนาความปรารถนาความตั้งใจ สังขารเครื่องปรุงแต่งจิตของบุคคลผู้มีความเห็นชอบ ย่อมเป็นไปเพื่อผลที่น่าปรารถนาน่าชอบใจเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะทิฏฐิของเขาดี ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนพันอ้อยก็ดีพันข้าวสาลีก็ดีพันผลจันทร์ก็ดีอันบุคคลหมกไว้ในดินที่ชุ่มชื่น รสดินรสน้ำที่มันดูดซึมเข้าไปทั้งหมดย่อมเป็นของมีรสหวานน่ายินดีน่าชื่นใจข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพืชพันธุ์ กายกรรมวจีกรรมของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิก็ฉันนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อผลอันน่าปรารถนาเพราะทิฏฐิของเขาดี พระราดา เห็นหรือไม่ว่าความเห็นชอบความดำริชอบมีความสำคัญต่อชีวิตของบุคคลอย่างไร เหมือนประทีปส่องทาง เหมือนเมล็ดพืชที่ดีอำนวยประโยชน์และความสุขแก่บุคคลหาประมาณมิได้ พระอัครสาวกทั้งสองคือพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้มีความเห็นชอบและมีความดำริชอบตั้งแต่สมัยเป็นปริพาชก จึงตั้งใจแสวงหาสาระ และได้มาพบสาระอันสูงยิ่งในศาสนาของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครคบท่านทั้งสองก็ได้รับสาระประโยชน์ ก็ท่านทั้งสองได้รับการยกย่องสรรเสริญจากพระศาสดาเป็นอเนกประการ ดังที่ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายคบกับสารีบุตรและโมคคัลลานะเถิด เพราะทั้งสองมีปัญญาอนุเคราะห์เพื่อนบรรพชิต สารีบุตรเปรียบเสมือนมารดาผู้ให้เกิด โมคคัลลานะเหมือนนางนมผู้เลี้ยงทารกที่เกิดแล้ว สารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล โมคคัลลานะแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณที่สูงกว่านั้น พระสารีบุตรนั้น พระศาสดาทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศทางปัญญา สามารถแสดงธรรมจักรให้กว้างขวางลึกซึ้งและพิสดารเช่นเดียวกับพระองค์ พระสารีบุตรฉลาดในการสั่งสอน เมื่อพระพุทธศาสนาแพร่หลายมีภิกษุมากขึ้นแล้ว ถ้ามีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาทูลลาพระศาสดาเพื่อเที่ยวจาริกไปในแดนไกล มักตรัสถามว่าได้ลาสารีบุตรแล้วหรือไม่ ถ้าภิกษุกราบทูลว่ายังไม่ได้ลาก็จะทรงแนะนำให้ไปลาพระสารีบุตรก่อน เพื่อท่านจะได้สั่งสอนภิกษุเหล่านั้น เช่นครั้งหนึ่งพระศาสดาประทับอยู่ที่เมืองเทวทหะ ภิกษุจำนวนมากเข้าไปเฝ้าทูลลาจะไปปัจฉาภูมิชนบท ตรัสบอกให้ไปลาพระสารีบุตรก่อน ทรงชมเชยว่าสารีบุตรมีปัญญาอนุเคราะห์เพื่อนบรรพชิต เมื่อภิกษุเหล่านั้นไปลาตามรับสั่ง พระสารีบุตรถามภิกษุเหล่านั้นว่า ผู้มีอายุ ถ้าผู้มีปัญญาจะถามปัญหากับท่านทั้งหลายว่า ครูของท่านสอนอย่างไร ท่านเคยเรียนเคยฟังมาแล้วหรือไม่ว่าจะตอบอย่างไร จึงจะไม่ผิดคำสอนของพระศาสดาผู้ทรงเป็นครูของพวกเราไม่ให้เขาติเตียนได้ ภิกษุเหล่านั้นตอบไม่ได้ขอให้ท่านสั่งสอน พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า ถ้าเขาถามอย่างนั้นท่านพึงตอบว่า ครูของเราสอนให้ละความกำหนัดรักใคร่เสีย ถ้าเขาถามอีกว่า ละความกำหนัดรักใคร่ในสิ่งใดพึงตอบว่าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันรวมเป็นขันธ์ห้า ถ้าเขาถามอีกว่าครูของท่านเห็นโทษอย่างไรและเห็นอานิสงส์อย่างไรจึงสอนอย่างนั้น พึงตอบว่า เมื่อบุคคลยังมีความกำหนัดรักใคร่ในรูปเป็นต้นนั้นอยู่ ครั้นรูปเป็นต้นแปรปรวนเป็นอย่างอื่นก็เกิดทุกโศกร่ำไรรำพัน เมื่อละความกำหนัดรักใคร่ในสิ่งเหล่านั้นเสียได้ แม้สิ่งเหล่านั้นจะวิบัติแปรไปทุกข์ก็ไม่เกิด ครูของเราเห็นโทษและเห็นอานิสงส์อย่างนี้ อันหนึ่ง ถ้าบุคคลประพฤติอกุศลธรรมแล้วอยู่เป็นสุขไม่ต้องคับแค้นไม่ต้องเดือดร้อน และบุคคลผู้ประพฤติกุศลธรรมจะต้องอยู่เป็นทุกข์ต้องคับแค้นต้องเดือดร้อนแล้วไซ พระศาสดาคงไม่ทรงสั่งสอนให้ละอกุศลธรรมเจริญกุศลธรรม แต่เพราะเหตุที่อกุศลให้ผลเป็นทุกข์กุศลให้ผลเป็นสุข พระศาสดาจึงทรงสั่งสอนให้ละอกุศลธรรมเจริญกุศลธรรม ท่านผู้แสวงสัจจะ เรื่องการโต้ตอบปัญหาเพื่อย่ำยีหรือแก้ปรัปวาทะนั้นเป็นเรื่องจำเป็นที่ภิกษุทั้งหลายต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจ เพื่อให้คนทั้งหลายผู้ข้องใจสงสัยในพระพุทธศาสนาได้เข้าใจตามความเป็นจริง เมื่อพระศาสดาจะนิพพานก็ทรงปรารภเรื่องนี้เหมือนกันว่า บัดนี้มีพุทธบริษัทผู้สามารถย่ำยีปรัปวาทะมากพอสมควรแล้ว ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่พระองค์จะนิพพาน แปลว่ามีสาวกผู้สามารถมากพอที่จะทำงานเผยแพร่พระธรรมแทนพระองค์ได้ พระองค์ก็ทรงพอพระทัย เสมือนมารดาหรือบิดาผู้มีมรดกไว้ให้ลูก เมื่อทราบว่าลูกเติบโตพอและมีปัญญาพอที่จะรักษามรดกได้แล้วก็พอใจนอนตาหลับ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นเป็นของไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงเกิดขึ้นตั้งอยู่และแปรปรวนไปตามเหตุปัจจัย ใครจะเหนี่ยวรั้งไว้ไม่ได้ ผู้ใดยึดมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันรวมเป็นขันธ์ห้าว่าเป็นของตน ผู้นั้นจะต้องเดือดร้อนเพราะความแปรปรวนไปแห่งขันธ์ห้านั้น ท่านจึงสอนให้ละความกำหนัดรักใคร่และความยึดมั่นในขันธ์ห้าเสีย เพื่อจะได้ไม่ร้อนใจเมื่อมันปรวนแปรไป อันหนึ่ง ขันธ์ห้านี้พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นหลักสูตรเพื่อปริญญา เป็นปริญญายธรรมคือสิ่งที่ควรกำหนดรู้ตามความเป็นจริงเพื่อไม่หลงไม่ติดไม่ยึด เมื่อกำหนดรู้ตามความเป็นจริงจนไม่หลงไม่ติดไม่ยึดแล้วก็จะถึงความสิ้นราคะโทสะและโมหะ ความสิ้นราคะโทสะโมหะนั่นแหละคือปริญญาในศาสนาของพระศาสดา อีกครั้งหนึ่ง พระรูปหนึ่งชื่อยมกะกล่าวว่าพระอรหันต์หรือขีณาสพตายแล้วดับสูญ ภิกษุทั้งหลายท้วงติงว่าเห็นอย่างนั้นผิด พระยมกะไม่เชื่อยังคงถือทิฏฐิอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายจึงได้นิมนต์พระสารีบุตรไปช่วยสอนพระยมกะให้คลายความเห็นผิด พระสารีบุตรถามพระยมกะว่า ยมกะ ท่านเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นพระขีณาสพหรือพระอรหันต์หรือ ไม่ใช่อย่างนั้นท่านผู้เจริญพระยมกะตอบ ท่านเห็นว่าพระขีณาสพมีในขันธ์ห้าหรือ พระขีณาสพอื่นจากขันธ์ห้าหรือ พระขีณาสพเป็นขันธ์ห้าหรือ พระขีณาสพไม่มีขันธ์ห้าหรือท่านถามต่อ พระยมกะปฏิเสธทุกคำถามว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านผู้เจริญ พระสารีบุตรจึงว่า เมื่อเป็นดังนี้ ควรหรือยมกะที่ท่านจะพูดยืนยันว่าพระขีณาสพตายแล้วดับสูญ พระยมกะกราบเรียนท่านว่า เมื่อก่อนนี้มีความเห็นผิดแต่บัดนี้ได้ฟังท่านสารีบุตรแล้วละความเห็นผิดเสียได้และได้บรรลุธรรมพิเศษด้วย คราวนี้ถ้ามีผู้ถามท่านว่าพระขีณาสพตายแล้วเป็นอะไรท่านจะตอบอย่างไรพระสารีบุตรถามพระยมกะ ข้าพเจ้าจะตอบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงดับไปแล้ว ดีแล้วยมกะพระสารีบุตรรับ เราจะอุปมาให้ท่านฟัง บุคคลผู้หนึ่งมั่งมีรักษาตัวแข็งแรง บุรุษผู้หนึ่งคิดจะฆ่าเขา เห็นว่าจะฆ่าโดยเปิดเผยเห็นจะยากเพราะมีอารักขาแข็งแรง ควรจะลอบฆ่าโดยอุบาย จึงปลอมตนเข้าไปเป็นคนรับใช้ของเจ้าของเรือนนั้น มันปฏิบัติจนเขาไว้ใจ เมื่อเผลอก็ฆ่าเสียด้วยสัตรา ยมกะท่านเห็นอย่างไร เจ้าของเรือนนั้น เมื่อบุรุษผู้ปองล้างชีวิตตนมาขออยู่รับใช้ก็ดีใช้อยู่ก็ดีเวลาเขาฆ่าตัวก็ดี ไม่รู้เลยว่าผู้นี้เป็นคนฆ่าเราอย่างนั้นไม่ใช่หรือ อย่างนั้นแลท่านผู้เจริญพระยมกะตอบ พระสารีบุตรจึงว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับธรรมก็อย่างนั้น เขาเห็นขันธ์ห้าว่าเป็นตนบ้างเห็นตนมีขันธ์ห้าบ้าง ไม่รู้ว่าขันธ์ห้านั้นอันที่แท้แล้วไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวตนมีปัจจัยปรุงแต่งดุจผู้ฆ่า ปุถุชนนั้น ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าที่เขายึดมั่นไว้แล้วย่อมเป็นไปเพื่อทุกข์ตลอดกาลนาน ส่วนสาวกของพระอริยะได้สดับธรรมแล้ว ไม่ยึดมั่นในขันธ์ห้าข้อนั้นย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์และเพื่อสุขตลอดกาลนาน ดูก่อนท่านผู้แสวงสัจจะ ความแตกต่างระหว่างปุถุชนผู้ไม่ได้สดับธรรม กับสาวกของพระอริยะหรืออริยะสาวกผู้ได้สดับธรรม แม้จะยังเป็นปุถุชนก็ตามคือปุถุชนผู้ไม่ได้สดับธรรม เป็นผู้เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นในโลกียธรรมต่างๆ อาทิว่าทรัพย์ของเราบุตรภรรยาของเราสามีของเราเพื่อนของเรานั่นนี่ของเราไม่รู้โทษของความยึดถือ เมื่อสิ่งที่ยึดมั่นว่าเป็นของตนแปรปรวนไปเพราะความไม่เที่ยงไม่อาจเหนี่ยวรั้งไว้ได้ก็เกิดทุกข์โทมนัสร่ำไรรำพันตรอมใจหม่นไหม้ แม้กระนั้นก็ยังไม่รู้ว่านั่นเป็นเพราะโทษของความยึดมั่นถือมั่น กลับเห็นว่าเป็นเพราะความพลัดพรากบ้างเพราะผู้อื่นมาทำให้บ้าง ส่วนสาวกของพระอริยะผู้สดับธรรมศึกษาธรรมเรียนรู้ธรรมย่อมเป็นผู้คลายความยึดมั่นถือมั่น เพราะรู้ตามความเป็นจริงว่า สิ่งทั้งปวงเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อสิ่งนั้นๆแปรปรวนไปเพราะไม่เที่ยง ก็รู้ว่าสิ่งนั้นแปรปรวนไปตามเหตุปัจจัย ท่านไม่ต้องทุกข์โทมนัสไม่ร่ำไรรำพันไม่หม่นไหม้ตรอมใจ ท่านอาศัยสิ่งต่างๆอย่างอิสระ ไม่เป็นทาสของสิ่งที่อาศัย จิตใจของท่านจึงปลอดโปร่งชื่นช่ำอยู่ด้วยธรรม มีสติปัญญาว่องไวรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่ตน และเป็นที่พึ่งทางใจแก่คนทั้งหลายผู้รู้จักเกี่ยวข้อง นี่คืออานิสงส์ของการเรียนรู้ธรรมสดับธรรมประพฤติธรรม